ประวัติผู้สร้างและการสร้างพระครูธรรมานุกูล หรือหลวงปู่ภู เกิด ณ หมู่บ้านวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดตาก เมื่อปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ตรงกับปีขาล โยมบิดามารดาชื่อนายคงนางอยู่ อายุได้เก้าขวบ บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดท่าคอยศึกษาอักขรสมัย ภาษาขอม และหนังสือไทยกับพระอาจารย์คำวัดท่าแค พออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดท่าคอย มีพระอาจารย์อ้นเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์คำวัดท่าแคเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์มาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายา จันทสโล ในสมัยที่หลวงปู่ภูเดินธุดงค์มากรุงเทพ ครั้งแรกท่านได้มาปักกลดอยู่ณบริเวณที่ตั้งวังบางขุนพรหม ธนาคารแห่งประเทศไทย บริเวณชายแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสมัยนั้นบริเวณนั้นยังเป็นป่ารกร้างว่างเปล่า ต่อมาได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสะเกษ แล้วย้ายไปจำพรรษาที่วัดสามปลื้ม วัดจักรวรรดิราชาวาส และวัดท้ายตลาด วัดโมลีโลกยาราม ตามลำดับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดอินทาราม สมัยนั้นชื่อว่าวัดบางขุนพรหมนอก ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอินทรวิหาร และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่